เดี๋ยวได้
มันมีสามชั้น
เออเอาสามชั้น
ได้แต้ม ส้มสู้สู้ส้มสู้สู้เออส้มสู้สู้
สำคัญ
2-0
โย่
โทษครับพี่โอ
1-2 3-1
เร็วเดี๋ยว ไม่กินนะกินนะ
โอ้โทษพี่ ไปเรื่อยเรา รถขายโอ่งเราอ่ะ
2-3
เฮ้ย ไงล่ะ อยู่โจ้
โจ้ขึ้นเหนียวแต่ว่า
4-2
ไปไป โจ้ เร็ว
โอ้ไม่ขึ้นเฉย โอ้โจ้ก็บาดแรงนะวะ โอ้ขาหักเลยวะ
3-4
แต้มนะแต้มนะ เร็ว หยอดโจ้อย่าหยอด
รถขายโอ่งมาแล้วไป
4 เท่า 5-4
โจ้ไหลน้อง เร็ว เยี่ยมมาก
โอ้โหบาดตรงหูบาดดีเถอะวะ
โอ้ยสองคนกับพ่อแล้ว
ต่อยเลยนี่
มันเกิน เปิดก็ลงเลย ไม่มีเหรียญให้ลง
5 เท่า
เท่าเท่าเท่า
5 เท่า
ปล่อยสนาตอนเขามีสองคนแม้จะสร้างเนาะ
หยอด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 โจ้ปล่อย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  โจ้เล่นเองเล่นเอง
โอ้โหมามา
เก็บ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 หัว ไป เร็ว
เดี๋ยวมา
อยู่นะ เอาละครับไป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 เร็วเปิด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 
เฮ้ย
เร็วเร็ว
เปิดอะไรเนี่ย
โอ้โหมึงเป็นง่ายเป็นนัดโดดไม่บังลังเลย
ไอ้โหน่งพี่ว่าลูกที่มึงบอกให้ไอ้โจ้ปล่อยอ่ะ
ลูกนี่แม็กก็บอกโขกรถนี่
มึงต้องฆ่าเองถ้าตำแหน่งนั้นอ่ะ ไม่งั้นต้องปล่อยโจ้ลากเล่นเองไปแล้ว6-5
เอ้ย
ยกมาเอาทีแล้ว
ไป
เดี๋ยวผมยังไม่ได้ปรับฟาวเขาเรียกว่าห้าม40ข้าม
ไม่ได้ห้ามนี้
6-4 ไม่ได้ห้าม
โอ้ย โอ้ยตีก่อนวะ
เสียขบวนเลย7-4
ทำไมทัน มา
เร็วเร็วเร็ว
เปิด
ปล่อย เอา
โอ้ย ตัวที่ โอ้
เสียแรงเลยวะเฮ้ยรองเท้าใหม่มันเด้งถึงไงเลยเหรอ
เฮ้ยรองเท้าไหนมันเร็วเหรอวะ วัดเลยลูกนี้ไม่ข้ามก็คือไม่ข้าม
5
ไม่ดีเฉย
7
ไป ไว้
8-5
เร็วเร็วไปโจ เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
โอ
เฮ้ย้
ย
แบงค์พัฒนาการ
โทษพี่โทษ โอ้ขาอ่อนก่อน
แปดไป
ถ้าอย่างนี้ต้องอย่างนี้ปล่อยลูกไวอ่ะนี่ใส่ลูกช้า
ได้อยู่ผมไม่เตะ ไม่ประมาทเกิน
6-8
เก็บไว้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  เร็วเล่นเลยเล่นเลย
โทแบงค์ซันแบ็กนี่หว่า
เราหยอกเขาไม่ได้เพราะเขาสามคน
9-6
เอา มา
ไปได้ได้ได้ครับ
ไปอยู่
ไหนวะหาไม่เจอ
ทำซะอย่างเท่เลยหาลูกไม่เจออีก
ไอ้เราก็นึกว่าเห็น
เก้าไป
ไม่เห็นตะกร้อมันอยู่ท้ายทอยผมเลย
สองลูกสองลูก
7-9
ไว้
10-7
โจโจ เล่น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 ตัวไปปัดนะเดี๋ยวมา
เฮ้ยอะไรวะ ว่าไหม
แต่ศูนย์ไปลูกได้ลูกดึงมาเลย
โอ้พี่
ไป
8-10
ซักเขาเข้ามาดิ
เอายิงกันสองคนกัน
ไปนะ อยู่
ลูกมาเบาเตะด้วยเอาอยู่
เอาให้อยู่
ไปลงไป
พร้อมครับ
มา
11 8
โอ้
เป็นไงมาตัวเดียวเลยนะจะเอาไม่ได้ ยกขาขวาไม่ทันกล้วยโก้ปาดแต่ตา
9 11
สวย อ้าวไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว เร็ว
12 9
โจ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 ปล่อยไหลน้องไหล เอา
ไอ้โจ้ลูกนี้ไม่พลาด
เออ
โอ้โห
ไปไม่ได้สุดกิน
โอ้โหแย่งเองเนาะ
10 12
ไปเร็วน้องเร็ว
ไปอยู่
เหลือพี่
13 10
เร็ว โจน้อง เร็ว เฮ้ย โอ้ สวยเกินวะ
แต้มเดอะเกม 14 10
เร็วเละ
เกมครับเปลี่ยนข้างครับ เซตต่อไป